อาจารย์ขอเรียนเชิญอาจารย์หน่อยฮะ
สวัสดีครับ
อาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีโค้ชไอซ์สวัสดี
หน่อย อาจารย์ขึ้นมาพูดกล่าวหน่อยอาจารย์ขึ้นมากล่าวเปิดห้องหน่อยอาจารย์
ไอมอน คุณครูวลัยสอนรวยด้วยออนไลน์ สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็คนที่ไม่ได้ขานชื่อครับ มันเป็นความมันอย่างหนึ่งนะผมบอกไว้ก่อนนะ ตอนที่คุณผมเข้าใจอาจารย์ประดิษฐ์เลยว่าอยากสอนแล้วอะอยู่สวิตเซอร์แลนด์อยากสอนอยากสอนเนี่ยเงินไม่เกี่ยวอ่ะมีล้านแล้วมันเป็นยังไง
อืม อืม อ่ะ อืม
คือเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าเราต้อง inner ระดับที่ว่าได้มันแล้ว จำไว้นะครับ
อืม
ใส่เข้ามาแล้วลงไปด้วย นี่คือ key แล้วแปลว่า wear a soul คือสวมวิญญาณสวมบทบาทนั้นแล้ว จริงๆแล้วเหมือนนักแสดงฮอลลีวูดนะ สวมบทบาทนั้นแล้ว คนมีพันล้านคิดยังไง คิดยังไงไปก่อน หมายความว่าพลังที่ใจคือ สั่งเรื่องโกหกให้มันเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวนี้ ผมไม่ได้สั่งพรุ่งนี้นะสั่งเดี๋ยวนี้เช่นผมอ้วนอยู่
อืม
ผมสั่งผมผอมเลย
อืม
มันต้องระดับนั้นนะคุณอาจจะเข้าใจผมยากหน่อย แต่ว่า คุณค่อยๆทำความเข้าใจมันเป็นไปแล้วเห็นไหมมันไม่ใช่เป็นไปได้ เป็นไปได้มันมีความหมายคนละแบบกับเป็นไปแล้ว ดอกจันตัวใหญ่เลย เพราะถ้าคุณแค่เป็นไปได้ระดับนี้ stage คุณต่ำมาก ไอ peak stage คุณนะแค่เป็นไปได้สักพักคุณเลิกทำเพราะมันจะสงสัย มันจะกังวลเฮ้ยเลิกทำดีกว่า มันจะมาตอนไหนอ่ะมันจะมายังไงอ่ะมันจะมาเมื่อไหร่อ่ะ when why how มันมาเต็มเลิกดีกว่า เพราะฉะนั้นคุณใส่เข้าไปแล้วปั้งได้แล้วแล้วครอบครองตอนครอบครองทำนี้นะ มีอ้าด้วย ไอ้อ้านี่คือกลืนกินเข้าไปแล้ว แล้วเข้าใจความรู้สึกนั้นอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเนี่ย vibration มันเกิดอ๋อ หัวใจคุณจะติ๊ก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 เลย แค่นั้นพอสมองคุณแล้วสมองคุณไปสร้างเซลล์ตัวใหม่
อืม
สร้างคุณสมบัติให้คู่ควรกับสิ่งที่คุณใช้ชื่อตัวเองอยากได้ key มีแค่นี้
เออ
วันนี้ประมาณนี้ก่อนเยอะไปเดี๋ยวจำไม่หมด
อืม อยากได้
เดี๋ยวลืม
อ๋อ